สนับสนุนโดย The Icon แตกต่างอย่างเหนือระดับกับหมู่บ้าน The Icon เอ้ยไม่น่าเลยน้องพัดนะน้องพัดแทนที่จะเลือกไอ้การไปเลือกไอ้กาดหัวโกนทำไมวะเนี่ย
โอ๊ยพอแล้วได้ไหมไม่พูดแล้วได้ไหม
เออใช่เขาบอกตรงๆเลยนะพ่อไปเห็นแบบเมื่อกี้ภาพเมื่อกี้พ่อรับไม่ได้เลย ถ้าเป็นไอ้การนะพ่อยังพอรับได้แต่นี่ทำไมต้องเป็นไอ้กาดฮะไอ้ไอ้ไอ้ของมหาการก่อกะโหลกด้วยอ่ะ
โอ้ยผมก็รับไม่ได้ครับพ่อ สงสารพี่พัดว่ะ
ใช่พ่อบอกตรงพ่อรับไม่ได้จริงๆ ทำไมทำไมทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงแม่
กลับมาแล้วค่ะ เอ้า นี่เป็นอะไรกันคะเนี่ย
นี่ยายพัด พ่อกับแม่และทุกคนเนี่ย รู้เรื่องของลูกหมดแล้วนะ
รู้แล้วเหรอคะ
ทำไมถึงไม่บอกแม่สักคำฮะ
อ๋อก็พัดคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรอะค่ะก็เลยไม่ได้บอก
โอ้โห
โอ้นี่
นี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เหรอ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ได้ไงอ่ะ ทุกคนเป็นเดือดเป็นร้อนกันหมดอ่ะพี่
เออมันก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้นี่นะ
โอ้โห
โอ้ยยังอีกยังอีก
นี่ พัดรู้ไหมว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับพ่อกับแม่มากเลยนะลูก
อ่ะค่ะงั้นถ้าสมมติพ่อกับแม่ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่อย่างนั้นเดี๋ยวคุยกับเจ้าตัวเขาเลยแล้วกันนะคะ พี่กาดคะ
โอ้โห มาแล้ว
หน้ามาอีกดูดิ
เอ่อ ทุกๆคนครับเรื่องของน้องพัด กาดขอรับผิดชอบเองทุกอย่างครับ
ดีมากพี่กาดกล้าทำก็ต้องกล้ารับนะคะ
แล้ววันนี้กาดเลยจะมาขอ
อย่าหยุดเลยไม่ต้องพูดเลยนะหยุดอย่าพูดต่อ
ไม่ต้องพูดคำนั้นออกมาเลยฉันฟังไม่ได้แล้วจะมาขออะไรฉันจะไม่ให้ทั้งนั้น
คุณคุณแม่ขา คุณแม่ขาเรื่องของน้องพัดกับกาดอะเคลียร์กันลงตัวแล้วนะครับ
ใช่ใช่ค่ะแม่หนูก็โอเคแล้วนะคะ
โอเคอะไร แล้วไม่ถามพ่อแม่บ้างเหรอโอเคกับแกหรือเปล่า
แล้วทำไมแม่ต้องโมโหขนาดนี้ด้วยอะคะ
ดูดูดู
โอ้ ยจะไม่ให้โมโหได้ยังไงล่ะฮะ อี
ก็ควรโมโหแล้วล่ะครับคือวันนี้ที่กาดมากาดจะมาพูดเคลียร์เรื่องกาดกับพี่รินนะครับ
ฮะ พูดอะไรเนี่ยฮะ
อะไร
เคลียร์เรื่องอะไร
เดี๋ยว เรื่องอะไรเรื่องอะไรกับฉันมีเรื่องอะไรกันถ้าพูดเลยพูดพูดออกมาเลย
พี่ริน ลืมเรื่องเราสองคนเลยเหรอครับ
เฮ้ยนี่ไอ้กาดเรื่องอะไรเรื่องอะไรพูดดีๆนะ
โอ้ผมไม่อยากจะเชื่อนะครับว่าบ้านเราเนี่ยจะมาถึงจุดจุดนี้ได้อะ
โอ๊ยแป๊บนึงนะคะทุกคนใจเย็นก่อนนะคะนี่พัดว่าเราน่าจะเข้าใจกันคนละเรื่องแล้วนะคะ
ไม่ใช่คนละเรื่องหรอกลูกมันเรื่องเดียวกันทั้งนั้นแหละ
เรื่องที่พัดไปซื้ออาหารเสริมพี่กาดมากินแล้วท้องเสียเนี่ยนะคะ
ก็ไอเรื่องอาหารเสริมที่ เรื่องอะไรนะ
ก็พัด เจ๊หงแล้วก็อุ๋มเนี่ยไปซื้ออาหารเสริมของพี่กาดเขามากินแล้วท้องเสียพี่กาดเขาเลยต้องมาคืนเงินเราค่ะ
ไม่งั้นนะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันอะ
ก็พี่ลินก็เคยซื้อกินนะครับ
โอ้โหนี่แม่พอรับไม่ได้แม่สภาพอย่างนี้แม่ยังซื้อกินอีกเหรอเนี่ย
ซื้ออาหารเสริมมากินค่ะ
ครับเออกาดก็เลยจะมาขอโทษที่ขายของไม่ดีให้อะครับพี่ลิน
แล้วที่พี่กาดเขามาวันนี้ก็เพราะอย่างนี้แหละค่ะแม่แล้วแม่กินไปแม่ไม่ท้องเสียเหรอคะเนี่ย
อ๋อ ซื้อแต่ไม่ได้กิน
โอ้ยดีแล้วแม่โล่งอกไปทีที่ไม่เป็นไร
เออแม่ก็โล่งอก
ดีแล้วแม่
โอ้โหเปลี่ยนอารมณ์กันเร็วจังเลยนะคะ
ใช่เมื่อกี้โมโหแต่เมื่อกี้แม่อารมณ์ดีขึ้นแต่ตอนนี้พ่อยังโมโหอยู่
โมโหกาดเหรอ
โอ้โหไอ้สองตัวเนี่ย เล่าซะเป็นตุเป็นตะเลยทำอย่างนี้ได้ไงฮะไปเลยไปไป ไป
ไปไล่ยังไม่ไปอีก
ยังไม่ไป
ไป
มึงไอ้อีกาดอ้าว ออกไปเลย
งั้นกาดลาพ่อก่อนนะครับ
ไปไปเลย
ไปเลยไป
ไปเลย
โอ้ยพ่ออีกแก
กลับเข้าป่าคืนสู่ธรรมชาติไปเลย
มาจากไหนกันแน่เนี่ย
มันจะมาจากไหนแล้วก็เกาะกะโหลกไงไอ้ของตัวเนี้ย
พ่อกับแม่นี่นะ
ตกลงอาหารเสริมเหรอครับ
ไปแล้วไปบ้างดีกว่า
ไปไหนอะ
ไปเอาออกบ้างเนี่ยยังไม่หมดเลยพ่อเนี่ยโอ้โหปวดมากเลย
ก็ที่บอกว่าท้องมันก็คือท้องเสียไงครับ
ถ้าพี่เดือดร้อนเนี่ยพี่บอกผมได้เลย ผมช่วยได้
ก็บอกแล้วน้องก็เฉย
ผมก็รอเงินแม่เหมือนกัน
สองหางค่ะ
เฮ้ยผมเอาตรงกลางครับ
แก้มของพ่อ
หยุดหยุดหยุดฟังกติกาก่อน
เฮ้ยหยุดอยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแจ๊ด เฮ้ย เฮ้ย